ขอบคุณค่ะพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ค่ะ
โอ้ แล้วมานั่งสบายใจเสยเนาะ บ่ถ่ากันเลย
โอ้ยกะจักละก็ว่ามันสิเฮ็ดธุระด่นเนาะ
บ่ถ่าข่อยเลยเนาะเจ้างึดหลายดนสิใดเนาะ แวะสู่บุญมาแป๊บเดียวนึง
โอ้ยแดดฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อก่อนแล้วแล้วขี่สำล้อมาเลย
นี่เจ้าเฮ็ดหยังนี่เอ้ย ทดลองวิทยาศาสตร์ติ
บ่แม่น
หรือว่า สิลูบปากแก้วให้มันมีเสียงคือจังในโทรทัศน์
บ่แม่นตัวก็จินตนาการไปไกลเนาะ ไปศูนย์บุญมาพันดวงได้หยังมาแหน่
โอ้ นี่เด้ น้ำสาหร่ายแดง อันนี้นะของพ่อใหญ่ดีดกล้องนี่ กล้องนี่นะของผู้ใหญ่บ้านแล้วฝากซื้อ
เออ เฮาก็ลืมบอกตัวเนาะ ซื้ออันเลอฟ้าแหม เลอฟ้ากับ สบู่ชิงหนิง
จักแล้วเจ้าคือว่าจังใดเนาะ
ก็ยังว่าลืมข้าว
เอ้ย สรุปว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังนี่ น้ำก็เต็มทุกแก้วเอาโลด
ก็จังว่านี่ล่ะ ก็สิให้กินหลายแท้บุ
ฮะ กินเบิดนี่บ่
เออ
ท้องแตกตายเด้อเจ้า น้ำท่วมปอดเด้นี่กินหลายปานนี้
ก็เขาบอกเนาะ
เอา มาสร้างว่าแท้
ก็จังว่านี่ล่ะ จังได๋ล่ะบอกว่า ทานอาหารให้ครบ5 หมู่ ทานยาหลังอาหาร ดื่มน้ำตามมากๆวันละ8 แก้ว
โอ้ วันละ8 แก้ว
เออ
โอ้ยเอื่อยผีบ้า อันวันละ8 แก้วเขาบ่ได้ให้เจ้ากินแบบนี้
เอาบ่
เออ เขาให้กินมื้อใดก็ได้ บ่แม่นว่าเอามาตั้งเรียงกันใส่ลายกินเทื่อเดียวแบบนี้
ก็จักแล้วเนาะ
เฮ้ย